สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลนะคะ ในช่องมิตซูออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพารถสีส้มคันนี้นะคะ มาส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ วันนี้เราก็เลยถือโอกาสนะคะ มารีวิวนอกสถานที่กันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น จี แอล เอส เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ มาเริ่มดีกว่าค่ะว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะสำหรับตัว จี แอล เอส สีส้มคันนี้นะคะ ไปค่ะเริ่มเลย ด้านหน้านะคะ ตัวหนังสือนะคะก็คือเป็นตัวหนังสือไทรทันสปอร์ตสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับกระโปรงหน้าที่เป็นสีส้มนะคะ มันดูเด่นมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ บอกเลยว่าตัวกระจังหน้าสามชิ้นตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ เราถอดออกไปทำสีให้ลูกค้านะคะ หล่อๆไปเลยค่ะสำหรับคันนี้จะเน้นแบบดำเงานะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าครอบไฟหน้าตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกเล่นดำเงานะคะ แล้วก็เราใส่ตัวครอบคิ้วกันชนตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งสีเดิมเป็นสีโครเมียม แต่ว่าเราต้องการให้หน้าดูดำดุ เราก็เลยใส่ตัวครอบดำเงาเข้าไปให้นะคะ มาค่ะ ตรงคิ้วไม่ใช่คิ้ว <laughs> ตรงครอบไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ครอบไฟตัดหมอกตรงนี้เราใส่เพื่อให้ตัวไฟนะคะ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหล่อขึ้นด้วยนะคะ ตัวสเกิร์ตเปิ้ลบอกเลยว่าสเกิร์ตตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสตาร์ทรถแบบนี้นะคะ ไฟด้านบนติดนะคะ แล้วก็ไฟด้านล่างตรงนี้ติดนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างกับตัวรถด้วยนะคะ เวลากลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับรถด้วยนะคะ เวลาส่องทางอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ตัวนี้จะมีหูหลอกนะคะ ที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีลูกเล่นด้วยสีบอลที่ตัดกับสีดำนะคะ อย่างนี้คือหล่อๆไปเลย มาค่ะ ด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไม่รอช้าเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวคิ้วนะคะ ตรงนี้ซุ้มล้อตรงนี้นะคะ คิ้วล้อ ตัวนี้จะเป็นขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบดำเงานะคะ หล่อๆไปเลยค่ะ ส่วนล้อนะคะ เปิ้ลบอกเลยค่ะว่าล้อตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลายดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ ลายที่ฮอตฮิตณตอนนี้มากเลยนะคะ ยางเราใช้เป็นยาง Monster เอ ที วัน นะคะ ซีรีส์ยางคือ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ มาค่ะ ด้านข้าง เอ๊ะ ตรงด้านข้างตรงกระจกนี้นะคะ กระจกอันนี้เราใส่ตัวครอบดำเงาให้ลูกค้าไปนะคะ แล้วก็เราติดราวหลังคานะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตกับตัวรถนะคะ ใส่คิ้วกันสาดให้นะคะ ติดฟิล์มให้ค่ะ แล้วก็มีตัวเบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องกันกันเวลาลูกค้าเปิดรถขึ้นรถอย่างเงี้ยนะคะ กันรอยเล็บนะคะ เวลาข่วนสีรถเนาะ มีตัวนี้ก็ช่วยป้องกันได้นะคะ แล้วก็ติดตัวข้อเปิดประตูให้นะคะ ให้เข้ากับ ดำเงานะคะ ที่เป็นที่เราจะเอาให้มันตัดกับตัวรถเห็นไหมคะมันจะตัดกันห้าสีเดิมของตัวครอบตรงนี้ มันจะเป็นอ่าสีโครเมียม อันนี้เราก็ครอบไปให้เป็นดำเงาให้เข้ากับเบ้ารองด้วย ตัวบันไดข้างบันไดข้างแบบนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยว่าบันไดข้างแบบนี้เปิ้ลถอดออกไปทำสีให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีกระจังหน้าบันไดข้างแล้วก็กันชนท้ายค่ะ ไปค่ะ ตัว roll bar นะคะ roll bar อันนี้เราเน้นเป็นแบบใช้งานนะคะ คือเป็น roll bar เหล็กเลยนะคะ ทนทานใช้งานได้จริงเลยนะคะ ตัวด้านล่าง <laughs> ไม่ใช่ ตัวลงมาอีกตรงสติกเกอร์นะคะ ด้านข้าง ด้านข้างอันนี้เปิ้ลบอกเลยว่าเราแต่งสติกเกอร์ ลาย athlete นะคะ ก็คือแต่งเลียนแบบคัน athlete เลยนะคะ เราติดให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็แต่งได้หล่อเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหลังค่ะตรงครอบไฟนะคะ ตัวนี้เปิ้ลบอกเลยว่าเปิ้ลติดเป็นตัวครอบให้นะคะ เป็นครอบไฟแบบนี้เลยนะคะ เป็นดำเงานะคะ เห็นไหมคะ มันจะดูหล่อขึ้นแล้วก็ไฟจะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวกันชนท้ายที่เปิ้ลบอกไปแล้วนะคะ ก็คือตัวกันชนท้ายอันนี้เปิ้ลถอดออกไปทำสีนะคะ เพื่อให้มันอยู่ติดทนนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้เปิ้ลใส่เป็นตัวครอบให้นะคะ เป็นครอบเปิดครอบเปิดท้ายกระบะตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็น จี แอล เอส จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆถอยหลังเนาะจะได้มองเห็นค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัว จี แอล เอส ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนั่น ประตูก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้ตัวกระจกข้างตรงนี้นะคะ เป็นหน้าต่าง ไม่ <laughs> ใช่กระจกหน้าต่างนะคะ ก็คือเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ นี่เป็นเบาะผ้าให้แบบนี้เลย two-tone แบบนี้เลยนะคะ พวงกุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีให้สองดอกนะคะ แล้วก็ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะ มีปุ่มตรงนี้ให้นะคะ เอาไว้ควบคุมตรงหน้าจอนะคะ ที่ เวลาเพื่อนๆขับรถเนาะจะได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดที่หน้าจอนะคะ ส่วนตรงหน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถทัชสกรีนได้นะคะ ตรงนี้เป็นไงคะ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบธรรมดานะคะ แล้วก็มี หก speed เลยนะคะสำหรับตัวนี้หล่อๆไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับตัว จี แอล เอส ที่ข้างในก็ หรูหราแล้วก็ข้างนอกก็โอ้โห ดูออฟโรดมากขึ้นด้วย วันนี้เปิ้ลก็จะต้องเตรียมตัวนะคะ เอารถคันนี้ไปส่งลูกค้าต่อแล้ว วันนี้เปิ้ลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ